คู่สุดท้ายของศีละนะอ้าวใคร
ลองคุณมนัสนันท์นะเจ้าค่ะพระอาจารย์เห็นเข้ามาอยู่บ่อยๆเหมือนกันเจ้าค่ะ
สะดวกไหมโยม
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
สะดวกนะ สะดวกอ่านนะมนาธรรมา หนังสือหน้า223
ค่ะ
อนุโลม
หนังสือพระอาจารย์21ค่ะ
อนุโลมปุจฉานะ สันนิษฐานมนากำลังเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่มนาเกิดได้คือ กาม รูป อรูป
รูป
ขาเกิด สังสยะท่านแรกนะต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาไม่เคยมีไหม ไม่
ไม่เคยไม่มีค่ะ
ไม่มีก็จบเลย อย่างนี้วิสัชนาว่าไงเนี่ย
อามันตาใช่ค่ะ
มันตา นะมีแต่องค์ธรรมสองบทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธรรมบทเดียวไม่มีอมันตา ได้กามขาเกิดรูปขาเกิดอรูปขาเกิดเราก็รวมกามรูปขาเกิดเป็นปัญจขาเกิด แล้วก็เปลี่ยน อรูปขาเกิดเป็น จตุขาเกิด ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นะ เท่านั้นก็ไม่ยากแล้วเอาละอ่านได้แล้ว
เจ้าค่ะ อนุโลมปุจฉายัสสะมนายตนังอุปัชชติตัสสะธัมมายตนังอุปัชชิตาติมนายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดธัมมายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ อนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทรวมไปเลย
ปุถุชน อ๋อค่ะ ค่ะองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกลาภ374สาธุเจ้าค่ะ อ่ะองค์ธรรม
สาธุ ไม่ต้องแล้วรวมไปแล้ว
อ๋อไม่มีค่ะ
สาธุ
หายเข้าแล้วค่ะ
สาธุ ต่อไปปฏิปุ
น้องโอแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
หลวงตายมโอแล้วนะ ปฏิปุนะ
ค่ะ
ปฏิปุ หน้าเท่าไหร่นะปฏิปุเนี่ย
เอกสารหน้า22หนังสือหน้า224ค่ะ
สันนิษฐานธรรมาเคยเกิดมาแล้วธรรมา
อืม
นะ
ค่ะ
ต่อให้ไม่ใช่ธรรมาก็มาหมดใช่ไหมองค์ธรรมเนี่ย
ค่ะ
นี่ธรรมามาเองก็ ชัวร์เลยนะ กี่ขานะกี่ขา
อืม วัชิตะ สองขาค่ะ
สองขานะสองละ มาหมดภูมิเลยสองขาด้วย เรียกว่าองค์ธรรมเปิดนะอย่างงี้ก็สังสยะก็เรียกว่าหวานหมูใช่ไหม <laughs> สังสยะบอกว่าหวานหมูเลย ตามนี้เลยมะนาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้อง
สังจะกำลังตะ
กำลังตายสังจะแล้วก็เกิดไม่ได้ในสันขาเกิดนะสบายสบายเลยนะ
ไม่ได้ก็อสัน
แล้วก็สังสยะท่านที่สองก็เหมือนกันตามนี้เลยมะนาก็กำลังเกิดก็ต้องเป็น ปัญจ
ปัญจ
ขาเกิด แล้วก็จตุ
รูปขาเกิดิ
ขาเก ดใช่ไหม ง่ายๆเลยนะง่ายๆเลย ไม่ยาก ไปดูวิสัชนาหน่อย ท่อนแรกได้สังจากกับอสันขาเกิดนะสังจากก็วิสัชนาตรงตัวอยู่แล้วสัพเพสัง
จวันตานัง
อันตานังส่วนสังจะเนี่ยต้องดูให้ดี เข้าไปอสันขาเกิด อสันขาเกิดเนี่ยถ้าเราคิดเราเองเราจะไปเขียนว่า อสัญญสัตตังอุปปชันตานังซึ่งมันไม่ได้ผิดหรอกความจริงอ่ะแต่ว่ามันผิดไปจาก
อืม
ของพระพุทธเจ้าไงพระเจ้าท่านวิสัชนาว่าอจิตตกานังอุปปชันตานัง นะบุคคลที่จิตเกิดไม่ได้ใช่ไหม มันก็คือบุคคลที่กำลังเกิดอยู่ในอสันนั่นแหละคนเดียวกันเลย องค์ธรรมเหมือนกันเลยอันนี้ก็สังเกตไว้นะสังเกตไว้ เรียกว่าวิสัชนา ล้อตาม หรือ เรียกว่าอิงโจทย์โจทย์เนี่ยมันเป็นมนา มนาก็คือจิตตานั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ
ท่านก็เลยวิสัชนาว่าอาจิตตกานังอุปปชันตานังไม่วิสัชนาว่า อาสัญญสัตตังอุปปชันตานังนะแต่องค์ธรรมเหมือนกันเลย
สั
อันนี้ก็สังเกตไว้ ต่อไปท่อนที่สองเนี่ยได้องค์ธรรม เรียกว่าสองชุดก็ได้นะ เนาะ สองชุดก็ได้ จตุขาเกิดกับปัญจขาเกิด จตุปัญจขาเกิดจะพูดอย่างนี้ก็ได้ แต่เราไม่ได้วิสัชนาว่าจตุโวการังปัญจโวการังอุปปชันตานังนะ เราไปวิสัชนาว่าสจิตตกานังอุปปชันตานัง บุคคลที่มีจิตเกิดได้ นะ ก็นี่ก็ล้อตาม โจทย์อีกนั่นแหละข้างบนนี่ผิดอยู่นั่นเนี่ยใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็นมนายตนังเนี่ยโจทย์เนี่ย
ค่ะ
หนังสือเอกสารฉบับนั้นเป็นไง
เป็นรูปาเหมือนกันค่ะ
เป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนกันค่ะเป็นรูปายตนะ ต้องแก้
ผิด แก้เป็นมนายตนัง แก้เป็นมนายตนัง เนี่ยสังเกตไว้นะความจริง มันก็น่าถามไปหมดเพราะว่ามันที่น่าถามเนี่ยไม่ได้แปลเพราะมันยากนะ แต่ว่าน่าถามเพราะว่าอยากให้เราตั้งข้อสังเกตไง ว่าองค์ธรรมนี้แต่วิสัชนา อีกแบบหนึ่ง พอไปคู่อื่นๆน่ะวิสัชนากับองค์ธรรมเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะ มัน ชี้ให้เห็นชัดๆเลย อย่างคู่นี้กับคู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอบ่อย นะ ว่าวิสัชนา แปลกๆนะไม่วิสัชนาว่า จตุโวการังปัญจโวการังอุปวชันตานังนะ ที่ไม่วิสัชนาเช่นนั้นเพราะว่า มันเป็นคู่ของมนาก็วิสัชนาโดยอิงโจทย์ นะ แต่องค์ธรรมเหมือนกันเลยนะวิสัชนาต่างกันแต่องค์ธรรมเหมือนกันเนี่ยอันเนี้ย เป็นอะไรที่ น่า จดจำน่าตั้งข้อสังเกต เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉา ยัสสวาปนะธัมมายตนังอุปปัชชิตถะ ตัสสะมนายตนังอุปปชติติ
หรือว่า
หรือว่า ธัมมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอจิตตกานังอุปปชันตานังเตสังธัมมายตนังอุปชิตถะโนจะเตสังมนายตนังอุปชติสจิตตกานังอุปปชันตานังเตสังธัมมายตนันจะอุปชิตถะมนายตนันจะอุปชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายและบุคคลที่จิตเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดธัมมายตนะเคยเกิดแต่มนายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีจิตเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดมนาธัมมายตนะก็เคยเกิดมนายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชน4ผลบุคคล4ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวตกลาภที่ดับครั้งสุดท้ายสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปัฏฐขณะสมังคีของชีวิตนวกกลาภ ที่เกิดในขณะแรก และ ปุถุชน4ผลเสกขบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปัฏฐขณะสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกลาภ374องค์ธรรมของสังสยบท ได้แก่องค์ธรรมบทหลังเท่านั้น สาธุค่ะ
สาธุตรงนี้ ต้องเป็นสจิตตกานังนะมีกอไก่ด้วย
ในภาพเราค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปโยมประภัย
จุดเทียนรอแล้วเจ้าค่ะ
ใครนะ จุดเทียนน่ะ
โยมจุดเทียนรอแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อแปลว่าแถวบ้านโยมไม่มีไฟฟ้า จุดเทียนแต่หัวค่ำ <laughs> เป็นปัจจนิกนะปัจจนิก หน้าเท่าไหร่นะ
หน้า248เอกสารหน้า23เจ้าค่ะ
อนุปุนะ
เจ้าค่ะ
อนุปุ สันนิธานมนาไม่ใช่กำลังเกิด
ไม่ใช่กำลังเกิดก็กำลังตาย
ก็กำลังตายสังจะ เกิดไม่ได้
จะแล้วก็เกิดไม่ได้เจ้า
สันนะ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาเคยเกิดเคยเกิดไหม
เคยเกิด ธรรมะเคยเกิด
ธรรมาเคยเกิดไหม เคยเกิดไหม
ไม่ ไม่เคยค่ะอ๋อเคยเกิดเจ้าค่ะ
ไม่เคยสิโอ้โห
ไปดูสังจะ เคยเกิดเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็จำหลักง่ายๆว่าสองละเนี่ยเคยหมด
สองละเคย
ไม่เคยไม่มีมีแต่เคย
ไม่เคยไม่มีเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็บอกธรรมาเคยก็ต้องตอบว่าเคย
เกิด
นะจบเลย องค์ธรรมบทเดียวใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สังสยะไม่มีองค์ธรรมนะ
เจ้าค่ะ อยากที่มีองค์ธรรม
สังสยะไม่มีองค์ธรรมเนี่ยนะ ก็วิสัชนาว่าอุปชิตถะไป เอาละอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉายัสสะมนายตนังนุปปัชชติ ตัสสะธัมมายตนัง นุปปัชชิฏฐาติ มนายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอุปัชชิฏฐะเคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
ทำไมเสียงเบา
ใส่หูฟังเจ้าค่ะพระอาจารย์เขาเปิดทีวี
ไม่ต่อให้โยมใส่หูฟังอาตมาก็ได้ยินเสียงทีวีอยู่ดีนะ <laughs> อ้าวว่าไปว่าไป
องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญสัตตภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรก สาธุเจ้าค่ะ
องค์ธรรมของ
องค์ธรรมของสังสยบทไม่มีเจ้า
<laughs> ส่วนใหญ่จะลืมกันนะต้องระวังนะ
ใช่ค่ะ
มันเผลอเผลอได้ เผลอนี่แปลว่ามีสติหรือไม่มีสติ
ไม่มีเจ้าค่ะ
<laughs> โอเคสาธุ
งานเข้าแล้วค่ะ
สาธุ
<chuckles>
ต่อไป
จุดเทียนเจ้าค่ะ
ต่อไปโยมนันทนาก็จุดเทียนรอตาม
จุดเทียนรอเจ้าค่ะตาม คุณประภัย
สองพี่น้องนี่ก็ตามกันอยู่นะสองพี่น้องนี่
ค่ะ ตามคุณประภัยไป
เสียงคล้ายๆกันด้วยนะโยมสองคนเนี่ยเสียงคล้ายๆกันด้วย
เสียงคล้ายๆเหรอคะ
ใช่คล้ายๆแต่ฟังจากเสียงไมค์เนี่ยนะเสียงคล้ายกัน
อืม จ้ะ
แต่หน้าตา ไปคนละทางนะ
จ้ะไม่เหมือนกันเจ้าค่ะ
โยมนันทนาเนี่ยไปประเทศจีน
ใช่เจ้าค่ะโยมประภัย
โยมอำไพเนี่ยไป ประเทศไหนดีโยมอำไพโยมประไพ
หน้า
<laughs>
อืม ก็ต้องคนไทยอะค่ะ
ไปไหน เออ
หน้าคนไทยมากกว่า
หน้าเขาคนใต้
คนใต้เออใช่ใช่
แต่ก็เป็นคนอีสาน
ใช่ใช่ค่ะเออหน้าเขาคนใต้ใช่ใช่
<laughs> แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาดำนะ
หน้าเขาคมคม
ผิวเขาไม่เหมือนคนอีสาน
หน้าเขาคมค่ะหน้าเขาคม
อืม ผมก็ต้องเดินห่างๆหน่อยนะโยม
เดี๋ยวบาด
เออ
ขนาดนั้นเชียวเหรอคะ
<laughs> <laughs> ปฏิปุนะคู่นี้คู่สุดท้ายละ
ปฏิปุค่ะ
หน้าเท่าไหร่นะ
หน้า248เจ้าค่ะเอกสารหน้า24เจ้าค่ะ
สันนิษฐานธรรมาไม่เคยเกิดมีไหม
ไม่เคยเกิด ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีก็จบไปสิใช่ไหม
ไม่มีจบเจ้าค่ะ
ใช่ไหม สันนิษฐานไม่มีสังสยะก็ไม่มีเหมือนกันไงใช่ไหม
อ่านไม่ได้
แต่ว่าไปตอบว่าอมันตาไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าองค์ธรรมของสันนิษฐานมันไม่มีไงก็เลยต้องนัตถิ
เจ้าค่ะ ไม่ได้เจ้าค่ะ
เนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ต้องนัตถิแบบเนี้ย มันเป็นนัตถิเพราะว่าองค์ธรรมของสันนิษฐานไม่มี
ไม่มี
แล้วมันก็มีผลต่อองค์ธรรมของสังสยบทก็เลยไม่มีเหมือนกันนะประมาณนั้นนะ
ระบบ ไม่ได้ เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะธัมมายตนังนุปัจฉิทะทัสสะมนายตนังนุปัจฉติติหรือว่าธัมมายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด มนายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนานัตถิไม่มีองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกันสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุนี่จบสี่ละใช่ไหม ใช่ไหม หน้าถัดไปเป็นอะไร
จบแล้วเจ้าค่ะ หน้าถัดไปจะเป็น4โลเจ้าค่ะ
สี่โลนี่จบสี่ละนะ
เจ้าค่ะ
จบสี่ละก็จบก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันมีใครอยากถามธรรมะไหม มีไหม ยังพอมีเวลาอยู่นิดหน่อย เงียบหมดเลย เงียบก็แปลว่าไม่มีนะ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปัชชาหนตุอนีฆาหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงกัน
โอ้ สาธุเจ้าค่ะ อ่า
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
คุณพระอาจารย์เจ้าค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
พระอาจารย์เจ้าค่ะ
นาสาธุกับเพื่อนทุกคนนะคะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ